เอ้ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าคนเนี้ยเป็นคนที่โบบามาก
เดี๋ยว ขำอะไรกัน หยุดไม่ได้ด้วย
ตอนโปรโมทสมัยก่อน
ทำไม
ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างหนึ่งแล้วเอาหน้าลงตาเขียวปึด
ฮะ
ออกงานไม่ได้
ตอนไหนอะ
ตอนไหนเอ้ยเดี๋ยวอันไหนอะ
ไหม
อ๋อ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ เราจะเล่าก่อนไหม เหตุการณ์ล่าสุดใหม่ๆเพิ่งสดเกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือว่าจริงๆ เราจะมีงานงานหนึ่งใช่ไหมต้องไปถ่ายกัน 6 คน แล้วทีนี้ เข่าของมินเนี่ย
คือมินไม่อยากไปทำงาน
no no
คือถึงขนาดต้องเดินชนประตูงงมาก
คนเข่าเขียวเลยนะทุกคนแบบเขียวอืออะ
โชว์เลย
make up หรือเปล่า คุณ make up หรือเปล่า
เขียว
make up แล้ว
ไม่แล้วทีเนี้ยพี่อะถ้าเกิดยิ่งเต้นมันจะซ้ำ
ใช่
ก็เลยต้องขอน้องก่อนให้ช่วยทำงานแทนให้หน่อย
ขอยังไง ขอยังไง
มองกล้อง ไม่ต้องไปถามพี่สตาฟอีกทีนึง
ถามแล้ว confirm แล้วพี่เมื่อกี้
อ๋อนี่
รวดเร็วมาก
พี่พยายามแบบว่ายังไม่มีการประกาศหรือเปลี่ยนอะไรพี่นึกว่าแบบ
อ่ะให้เราสดใส
พี่เชอเลยพี่เชอ
มันอยู่ที่พี่เชอเปิดแล้วอะตอนเนี้ย ถ้าพี่เชอเปิดเป็นยังไงก็
แบบ
เลยค่ะ
คือสคริปต์มันจริงๆ ก็คือต้องเล่นมุกเสี่ยวหนึ่งมุกเพื่อให้ทุกคนตลกขำขันเฮฮาไปกับเราค่ะ
เฮ้ยพี่เชออายอะไรอ่ะ
I love you
โอ้ยเอาแล้วหน้าแดงแล้ว
พี่ ออกเลยนะครับเมื่อกี้
ทุกคนต้องจดจำจารึกไว้นะคะเป็นสิ่งที่เชอรับทันอ่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ Cherprang BNK48 ค่ะ อ้าว
เล่นปั๊บลืมเลยนะสคริปต์
คนนั้นออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ
มาไวมาก
นั่นสิ
ใครอ่ะ
แก้วแก้ว
พี่แก้ว
ได้ค่ะ เดินได้เข้ามาก็ได้เข้ามาในนี้
ไม่เป็นเรียว
มาทักทายหน่อยมาทักทายหน่อย
คุณหวานมาค่ะทุกคน
มีอีกหลายคนเลยค่ะ
พี่หวานไม่ได้เจอพี่หวานนานมากเลยอ่ะ
พี่หวานทำผมนะเพิ่งเห็น
เขาทำตั้งนานแล้วพี่เชอ
โอ้โหพี่เชอ
โอ้โหนี่ไม่เจอนานกว่าที่สุดอ่ะ
ไม่จนที่สุดค่ะ
อ่ะต่อพี่ผ่านไงนี่บ้านอยู่หอน
อนหนีปัญหาค่ะ
ให้เวลาผ่านไปมิวนิกมิวนิกมาเร็ว
แล้วก็
แต่หนูต้องผ่านกล้องอยู่แล้ว
ไม่
มิวนิกฟอนมิว
ใครที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ ต้องผ่านกล้องไปก่อนด้วย
คืออันเนี้ยเป็นเหตุจากการที่เขาเปลี่ยนมุมกล้องค่ะ
ใช่
เปลี่ยนอารมณ์มากเปลี่ยน feel เปลี่ยนบรรยากาศใดๆอย่างงี้ใครอีกใครอีกอ๋อ
ไม่มาไม่มา
ไม่มา เดี๋ยวจะลากมาอีกลากมาอีก
แต่ใน feel เนี้ยน่าจะเห็นกันเยอะแล้วจาก IG แต่ละคน
ใช่ถ่ายรูปกันเยอะเนาะ
แต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์เลยทุกคนเรียกทุกคน
ทักทุกคน
เจน
เจน
หนูจะบอกนะคือเนี่ยสมมติว่าไลฟ์ใช่ป่ะเราเรียกใช่ป่ะแต่ปกติไม่ได้ไลฟ์อะไม่มีอะไรนะ คือใครจะเดินก็แล้วแต่นะงง
ของมายูอ่ะมายูก็ basic มาก ช่วงนี้แบบพยายามตื่นเช้าออกมาออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ ฝึกเล่นกีตาร์ฝึก
เฮ้ยเราก็ออกกำลังกาย stretching อยู่ด้วยตลอดค่ะ
ตกใจหูแตกอีกแล้ว อยากทราบว่าคนทางบ้านหูแตกกันหรือยังคะคนที่ใส่หูฟังอะเมื่อกี้คือพี่เขาที่อยู่แบบหลังกล้องใช่ไหมคือตอนที่เราเกี่ยว
เขาแบบ
เขาเรียกอะไรอะ
มีอะไรที่แบบทำให้ตลกปะรู้สึกขำอะใช่ไหม
เออ เออ จะพูดยังไงดีวะ
จุดอ่อน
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 จุดอ่อนของร่างกายตรงไหนบ้าง
บอกก็ไม่ได้สิ บอกก็โดนแกล้งสิ
อยากรับรู้ของพี่เชอร์
เอ้ย
พี่เชอร์ใจใจดิพี่เชอร์ใจใจดิ
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย ผมบอกเลยว่าคนเนี้ยเป็นคนที่โบบามาก
ระแวงเดี๋ยวฉันระแวงจริงกันเนี่ย
ดูแล้วพี่เชอร์กลัวอะไร พี่เชอร์กลัวนิ้วชี้
ใช่ หนูชูแค่นิ้วชี้
อ่ะสมมติ
เอ้ยอย่ามันมีความเอ้ย
ไม่กลัวเห็นไหมพี่เชอร์
อันนี้นิ้วก้อยคือนิ้วที่ทำให้พี่เชอร์ขำกลัวเห็นไหมกลัว
ยาวยาว
ไม่มีความรัก
จอร์ลาม challenge
แล้วพี่เชอร์ขำนิ้วก้อยจริงด้วยอ่ะเมื่อกี้
อ้าวข
โอ้ยเอาพวกเธอไม่เป็น
อันที่แปลกๆอะไร
อะไรแปลกๆเออ
อ๋อก็คือเราได้รู้แล้วพี่เชอร์ก็คือ
ำพี่เชอร์น่าจะบ้าจี้ในส่วนของเอว
ใช่จะเป็นคนบ้าจี้แล้วก็ระแวงด้วยแล้ว
พี่เชอร์เดี๋ยวหงายหลังนะเนี่ย
หยุด
พี่เชอร์เดี๋ยวหงายหลังแล้วมันรายการสดนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันไปเลยนะพี่เชอร์ขยับมา
เดี๋ยวขอเล่าก่อนคือมันมีความหลังตั้งแต่
ให้พี่เชอร์ได้พูด
เราโดนแกล้งแบบบ้าจี้ตั้งแต่เด็กๆอะเราก็เลยระแวง
ใจเย็นๆ
ติดแฮชแท็กทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
อะไร
อะไร
แล้วที่เชอขำได้
วันหลังวันหลังนี่เลยเวลาไลฟ์ซูมอ่ะ
ทุกคน
อ่ะอยากให้กลัวอ่ะอยากให้ขำพี่เชอร์ขำ
ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวเนาะ
ที่ทำให้ขำเหรอเราหยุดไม่ได้
ขำอะไรกัน เดี๋ยวขำอะไรกัน
เดี๋ยว
หยุดไม่ได้ด้วย
ทานโทษนะคะ
ตอนโปรโมทสมัยก่อน
ทำไม
ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างหนึ่งแล้วเอาหน้าลงตาเขียวปึ๊ด
ฮะ
ออกงานไม่ได้
ตอนไหนอะ
ตอนไหนเอ้ยเดี๋ยวอันไหนอะ
ไหม
อ๋อ
อ่ะมันยังไง
จำได้ช่วงไหน
เรา
พี่เชอ
ประสบการณ์ตาเขียว
เฮ้ยไม่เคยรู้เลยอ่ะ
เอาก็คือในชีวิตอะเคยหน้าเขียวแบบตาเขียว
เรายังไม่เข้าเนี่ย
เออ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 ฮะ
บริเวณเนี้ยเขียวมาสองรอบรอบที่หนึ่งก็คือตอนประถมสะดุดล้มเอง
อ๋อ
รอบที่สองก็ทำเองโอ้ตอนนู้นแต่ว่ารอบที่สองอะคือไปเล่นเขาเรียกว่าที่มันเป็น
ดึงดึง
ดึงดึง
อ่า
ที่แบบมีหลายๆด้านดึง
เป็นฮอดึงดึง
ใช่แล้วเราไปเล่นอันใหญ่ที่มันต้องตีลังกาลงมาหรืออะไรสักอย่างเล่นแล้วตีลังกาลงมาแล้วคือลงมาแล้วแล้วลงแล้วปกติลงไปแต่ว่า
อืม
แต่คว่ำลงไป
เข่า กระแทกขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ
คือมันเหมือนมันตีลังกาแล้วว่า
ไม่มีใครทำ
หงายหลังลงไปแล้วอ่ะ
มันดึงจัด
เลย
แล้ว
ก็คือทำตัวเอง
เดี๋ยว
คือหงายหลังลงไง
ไม่จะทำอะไร
ใช่มันอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเราหงายหลังลงคือเหมือน
จริงเหรอ ไม่เราแล้วพี่แบบรู้ตัวทันแบบเอาขายืดได้ปะไม่ได้
ไม่ทันคือมันลงมาแรง
แล้วต้องถ่าย
ไม่มันเด้งเออ
มากอ่ะ มันเด้งคือเหมือนมันลงมาแล้วมันก็คือเนี่ยดีดมานี่ไง
หุย
แล้วต้องถ่ายปกหนึ่งปกแล้วเชิญมาอย่างเงี้ย
พี่จะตามก็คือเมาหนูแล้ว
วิงไงวิงตลอดเวลา
ทำไงเออ
แล้วเรากบได้ปะกบเหรอ
แล้วพี่เชิญทำไงอ่ะ
กบได้บ้างอยู่ตอนนั้นกบได้บ้างบวมบวม
แล้วมันไม่บวมใช่ไหมพี่เชิญบวมด้วยเหรอทำไงอ่ะ
ดอลลี่อาย
โดนเรีย
ไม่ใช่ dolly eye อยู่ตรงนี้แล้วมันก็ไหล
เออไม่ใช่
ต้องเอาผมบังว่าแบบ
ข้างข้างลงมาตรงนี้ก็เลือดมีเลือดข้างแถวแถวเนี้ยเออแบบแถวแถวคิ้ว
ข้างล่าง
แล้วถามไป
อะไรเงี้ย
Cherprang นี่กูไปทำอะไรมาเข่ากระแทกหน้าตัวเอง
ทำยังไงให้สวยต้องเข่ากระแทกหน้า
เข่ากระแทกหน้าตัวเอง
ไม่เกี่ยวไหมอ่ะ
ไปค่ะมา
หนูเหรอ
ก็
ให้
แป๊บ
จี้
เขาสิ
นึงค่ะ
ตอนของเขานี่
แป๊บนึงค่ะ
คะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร Happy birthday to เอาใช่จริงด้วย นี่เล่นมุกเล่นมุก
Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you Birthday ใครวะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ให้ติมด้วยอ่ะ
อุ้ย
Happy birthday to you
To you.
เย้
สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าหนึ่งวัน
หนึ่งวันหนูว่าเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้หรอกเพราะอะเตรียมหนึ่งวัน
ได้งานได้เค้กด้วย คนสุดๆเลย อ่ะเปล่าอธิษฐานแล้วเปล่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้พรุ่งนี้วันเกิดก่อนพอดี
ใช่แล้วก็ได้งานด้วยได้เค้ก
เย้
ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่รู้เรื่องฝั่งนี้ยังแบบใครวะ
ใช่ฝั่งนี้มัน พองเนี่ยพองพี่เลย
ฝั่งนี้เมื่อกี้นึกว่าเล่นมุก
ใช่
แต่ว่ามาจริง
แต่วันนี้ก็คือวันนี้น้องจ๋า
งานเบรกที่3ของเรากินเค้กโชว์
โอ้
เอ๊
เย
วันจริงๆวัน้นี้เป็นวันเกิดน้องจ๋า
ได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ Happy Birthday น้องจ๋ากันนะคะ
จ๋าไม่ได้จ๋าเรียนอยู่
จ๋าเรียนอยู่
เป็นไร เดี๋ยวเราไปนอกรอบกัน
จ๋าเรียนอยู่ไม่น่าจะออกมากินไม่ทันด้วย
อืมเพราะหมดก่อน
เราจะไม่เก็บก่อนใช่ไหมเราจะวางไว้ตรงนี้
วางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายไม่เชื่อเดี๋ยวมันละลายนะ
เดี๋ยวหาย
เป็นการกดดันให้